ก็ดีบ้า
งั้นเรามาต่อกันที่ part 3นะครับทุกคน เอ๊ะ
โอเคนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโปรเจกต์อะไรกันพี่ถูก
โอ้เจอน้องเขียว โปรเจกต์อะไรวะ
Ultra Hardcore Thailand
ครับผม part 3ครับก็อยู่กับพี่ Gibpuri นะครับ แล้วก็อยู่กับ พี่นิวคุงนะแล้วก็อยู่พี่ทูนะครับ
แล้วก็พี่นิวคงอีกคนหนึ่ง
แล้วก็อยู่กับน้อง แล้วก็น้องอยู่
แล้วก็นิวคุงน้องนิวคุงน้องกุ้ง
เฮ้ย skeleton เอ๋
เฮ้ยใครเนี่ยตกใจ ระวังเสมอ
หลบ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 
แอปเปิลไม่ดอก
โบ๊ททำแบบที่พี่ทำแบบที่พี่ทำให้ดูนะ ไม่ต้องอย่างนั้นนะเดี๋ยว
ได้กระดูกแล้วพี่ต้องการกระดูกไหมครับ
เจ็บ
เอาไป
เอาไปเลี้ยงหมา
ปลูกข้าว
เอาไปแทะ
เลี้ยงหมา
ไม่เจ๊
เลี้ยงหมาเลี้ยงหมา ความคิดดีมากเลยพี่เอาไปเลี้ยงหมาแบบใครกัดผมเอาหมากัดแม่ง
ใช่
ใครกัดผมเหรอ
เรามาโอน
อย่ากัด
ไก่กัดไอ้กัดตอบ
ถ่ายเลือดกันไหม เรามาโอนถ่ายเลือดกันไหม
เอ้ย โอนอะไรนะ
จริงๆนะพี่
โอนถ่ายเลือด
ครับผมเจอรางรถไฟอ่ะเอารางรถไฟไปทำ
โอ้
อุ้ย
อะไรไหม
เลือดมันขึ้นว่ะ
เจอทอง
ไอ้นกฮูกเลือดมันเต็มแล้วอ่ะ
แต่พี่อาร์มเลือดลดลง
แอปเปิลเยอะไหมเอ่ย
คือพี่ มีใครต้องการใยแมงมุมไหมครับ
ต้องการมาก
ผมเจอบานเลยอ่ะ
เออทำไมลืมไปวะ
โอ้
ลืมไปว่าไอ้ Abandoned Mineshaft มันก็มีอยู่ว่ะ
พี่ดูเอาใยแมงมุมไปทำอะไรพี่ดู
ถูทำไมผมพี่ทู
ยายแมงมุมไปทำธนูไง
โอเค
ทำไมผมรู้สึกว่าเราอยู่กลาง
ผมเจอบานเลยพี่
เพชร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 
border พี่
ขุดมาเยอะๆเก็บ
เพชรเพชร
ได้เลย
แล้วเหรอ เก็บไปเลย
เฮ้ยคมอยู่แล้วคมเพชรคมเพชร
รับทราบ
คม
หนึ่งสองสามสี่ ห้าโห หก
โอ้
เจ็ด
โอ้
โอ้อัน
โอ้
โอ
เยี่ยม
เฮ้ยเพจมันไม่ใช่
้
infinity นะครับใจเย็น
นะเจอเพชรเนี่ยทำที่ขุดดีกว่าแล้วก็ทำให้ที่ขุดเจอได้อันนั้นอ่ะ
นิวเหมือนเน็ตจะแย่เหมือนกันนะเนี่ย
ที่ขุดได้เยอะ
เอาทำที่ขุดแค่อันเดียวพอนะที่ขุดเพชรอะทำแค่อันเดียวพอ
ชาร์จอ่ะแล้วก็ชาร์จ
แล้วก็ค่อย
โถแล้วผม
ถังน้ำอ่ะถังน้ำคาบติดตัวไป2 อันนะ
เฮ้ย
หืม
พี่ไปอย่าทำกับ
รู้ป่ะทำไม
เผื่อตกลาวาเหรอ
ดักมากเลยพี่ มีทีอย่างเงี้ย
เผื่อตกลาวา1เผื่อตกลาวา2เผื่อโดนศัตรูมันเอาลาวาใส่ด้วย
ก็คือลาวา
อ๋อ
อีกถังหนึ่ง
ทุกอย่าง
เก็บน้ำถังหนึ่งเก็บลาวาลาวาเผื่อไว้เจอมันแล้วก็เอาลาวาใส่
กลัวล่าตัวเองมากเลย
จริงๆอ่ะจะทำลาวงลาวาผมว่าทำ TNT ดีกว่าพี่
พี่เก๊ผมขออนุญาตแอปเปิลทั้งหมดผมค้าเป็นแอปเปิลทองนะถ้าใครจะกินก็ผมใส่ในกล่องพิเศษที่พวกพี่ซ่อนไว้
จ้ะ ฮะ
อยู่ไหนวะ
พี่ไม่มีทางรู้หรอกพี่ทู
มึงบอกกูสิกูเทียมอยู่กับมึงนะ
เหมือนไม่อยู่คนละทีมอ่ะไม่บอกอะไรกันเลย
นี่มันเช้าแล้วนี่หว่าเที่ยงแล้วนี่หว่า
นี่ว่าผมมีเยื่อใยให้กับพี่8 เส้นแล้วครับ
เยื่อใยให้แปด
โอ้เดี๋ยวไม่เอาพี่โบ๊ทเดี๋ยวพี่คีตรงหึง
เฮนไตใช่ไหม
เห็นแต่
อุ้ยตกใจ ใจหาย
อยู่ดีมันก็โตขึ้นมา
อยู่ๆก็เดินมา
หัวใจพองโต
โอ้โห
พี่ถูเดินมาแบบ
ทำไมมันเต็มเลย
นึกว่าศัตรู
จริงๆไม่ขุดทองแล้วพี่ทองมันทำอะไรไม่ได้เลยอะแอปเปิ้ลไง
มันเอาไว้ทำแอปเปิลทองไง
เอาทำแอปเปิลไง
ไม่ฉลาดเลยโบ๊ท
นี่ไง เลือดมึงก็ยังลดอยู่เนี่ย
พี่ทูด้านหลังของกำแพงเนี้ยพี่มี creeper หนึ่งตัวนั้นแต่ผมไม่กล้าไปไฟมัน
จริงจังแค่ไหน
พี่บวกเอง
ไม่เอา
แค่ไหนเรียกจริงจัง
แค่นี้เลือดก็ไม่เหลือแล้ว
ไหนวะ ไม่มีเลย
ไปไกลๆหน่อยนะพี่
ดิสปอนแล้วมั้ง
ต้องมองมันคงไม่ก้าวอาหารเราหรอก
เอ้ยแอปเปิลอีกลูกนึงโอ้โห
โอ้ย
ใจเย็นพี่โบ๊ท
What เกิดอะไรขึ้น
ทุกครั้งที่มึงโวยวายกูต้องกดแท็บดูเลือดมึงตลอดเลย
คุณ พี่
ใช่
ผมขุดผมเกือบตกลาวาคือแบบข้างล่าง
อย่าให้ตกน้ำมึง
มันเป็นแบบนี้มันเป็นหลุมลาวาแล้วผมขุดอยู่ใช่ป่ะแล้วคือจะขุดบล็อกคือยืนอยู่ตรงบล็อกนั้นอ่ะแล้วจะขุดเว้ยแล้วมันขุดปั๊บแม่งเห็นสิ่งใหญ่ที่ผมเห็นแบบคาตาเลย
ไม่มีใหญ่
เห ล็กแม่งหล่นลงไปตรงลาวา
อืม
ใจเย็นนะนาย
โอ้โห
เอาตรงโหตรงจุดเกิดมีฐานอยู่นี่นะ
พี่ ทูช่วยด้วย
ขุดกัน
อะไรวะ
พี่ทู creeper อยู่ใต้ต้นไม้
โอ้ creeper
พี่เอง
ลงไม่ได้
โอ้ฐานเยอะเลย โอ้โห
มันยังไม่มองผมด้วยนะ โอ้โห professional
กูกลับแล้ว
Professional
ไม่อยู่แล้ว
งั้นผมลงละ
ไม่เอาแล้ว
ลงต้นไม้ไม่ได้
ทางกลับบ้านอยู่ไหน
ทางกลับบ้านใช่ไหมเมื่อไรที่ท้อยังคิดถึงแม่
ไม่ใช่พี่ จริงๆพี่ทู
ทุกอย่างคือเพลงนะฮะ
ผมหลงทางจริง ฉันเหมือนคนหลงทางหา
หลงทางหาไม่เจอ
กูว่าแล้ว
อืม
ผมครับ
ต้องเล่นเราต้องเล่นเพลงนี้
เข้าน้ำก่อนนะครับดูแลผมด้วย
ครับ
พี่หลงทางจริงๆ
โอเค
มึงขุดขึ้นมาเลย
พี่นิวมันแล้วเอาจับพี่นิวไป ไม่ใช่พี่เกียร์ผมรอเล่น
ขอร้อง
วันแมนโฮเลยอะ
ขอร้องเอาทองมาเถอะกูอยาก มีแอปเปิลอยู่นะ
เป็นการ AFK ที่แบบ
ขุดวันโหย
นะ
แล้วจะว่าไปเนื้อแกะมันหายไปไหนหมดเนี่ย
นะไปหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เอาไปซ่อนหมดแล้วเอาไปซ่อนแล้ว
ไปซ่อนไปซ่อน
อ๋อนึกว่ากินกันหมดแล้วตกใจโอ้โหสวาปามกันหนักขนาดนี้
<laughs> ก็ไม่มีวันรู้
นิวขอร้องกราบ กราบ บอกเถอะ
โอ้พี่ยากเลยพี่เคยแค่เดินไปทางนี้นะ
อ๋อโอเค
เออ
โอ้โหมีตั้ง5 อันมึงเก็บไว้คนละอันเลยอย่างเงี้ยเก็บไว้คนละอันเลย
กลับมาแล้วครับ
ผมมีอยู่ 14 อันในตัว
ทำไม่ได้หรอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่ทูเดี๋ยวให้ผมไปหาอีก50 อันนะพี่
เหมือนไม่เคยรู้จักกันเลยเนาะ
นิวคุงใส่ไอ้นิวกุ้งใส่กางเกงด้วยนิวคุงใส่หมวกด้วยครับ
รับทราบครับ
ใส่เต็มตัวไปเลย
ไม่ใส่ได้ไหมอ่ะเอาไว้รอประตู
full protection ไปเลย
อืม
ป้องกัน
เหลือต้องรองเท้าเท้าคำไงจำไม่ได้
รู้สึก
สองอันสองอันเป็นตะเกียบ
อ๋อโอเคนึกออกแล้ว
พี่ โท
ว่า
เจอทางกลับบ้านแล้วเว้ย
เล็งหมดครับ
เมื่อไรที่ขอ
นึกว่าเจอเพชร
รอที่เผาเนี่ยครับ
ยัง
อ๋อผมเผาไว้แล้วนี่นะ เอาไปเป็นไหนหมดแล้ว
ดูไปแล้ว
เก็บหมดละ
พี่ทูพี่ทูเดี๋ยวทุกครั้งที่เราเล่นไอเนี่ยมันต้องมี border ทุกครั้งด้วยทำไมรอบนี้มันเงียบ
เดี๋ยวเขาข้ามให้
ไม่เห็น border
รับทราบ
เออมันเงียบจัง
เราไม่ได้อยู่ข้างๆ border หรือเปล่าไง
เราอยู่ตรงกลางหรือเปล่า
ไม่ตรงกลางมัน00นะ
อ้าว
นี่คุงอ่ะ
แต่ border มัน 1,000 คูณมัน 2,000คูณ 2,000 ไงมันก็จะบวก
โยนได้เลยครับเดี๋ยว
1,000 ลบ 1,000
นะครับท่านผู้ชมคงงนะครับ ว่าพวกเขาคุยเรื่องอะไรกันนะฮะถามผู้ชมนะครับพี่ชูช่วยอธิบายให้คนดูด้วยครับเผื่อเขาไม่เข้าใจครับ
ก็คือตอนเราเริ่มเกมเนี่ยเราเซตไว้ว่าจะมีกำแพงโลกนะครับ อยู่ ขนาด 2,000 บล็อกคูณ 2,000 บล็อกนั่นเองแล้วมันจะค่อยๆหดลงมานะครับแต่ตอนนี้ก็
โอ
เป็นโลกหดลงนะครับ
คือสงสั้ยว่าทำไมยังไม่เห็นกำแพงโลกนะฮะ
พี่ทูไป
คือถ้าเห็นกำแพงโลกนี่ก็เพ่นกันป่าราบนะครับ
หน้าตาเป็นยังไงฮะ
ก็คือแบบว่ามันจะดันให้พวกเรา เจอกันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เราฆ่ากันเร็วขึ้น
ใช่ใช่
พี่ทูช่วยไปนี่ไปทางผมหน่อยดิพี่
สิ่งที่เราต้องทำคือต้องหาของให้ที่สุด
พี่ทูไปขุดหาแร่ในที่อื่นกับผมหน่อยดิผมเจอภูเขาอ่ะ
ว่า
พี่ทูครับ
แต่ว่าผมกลัวระหว่างทาง
พี่ทูเมื่อกี้เรารู้ว่าเมื่อกี้ผมจะทำอะไร เมื่อกี้ผมจะทำธนูไว้พี่
อืม
เอาธนูมาเผื่อทุกคนด้วยสิ
ใช่แต่ผมจะคราฟไปรู้ป่ะพี่ไปคราฟเบ็ด
เอา
ชีวิต
เบ็ดเป็นตกไหนอะ
มีถังไหม
เอาให้ Gibpuri
นะ พี่ ธนูคราฟไหมวะลืม
เอางั้นเอาขึ้นมาข้างบนเดี๋ยวครับให้
เขาก็อยู่ข้างบนนี่
นะ
มึงเล่นไมค์คราฟมาได้ไงวะโบ๊ท
เออ มีใครมีถังอีกอันไหมครับผมจะได้ไปตักน้ำทำน้ำ infinity เลย
ครับเองเลย
เอาพี่
ไม่ผมขาดเหล็กอีก2 อัน
โอ้เจอทองเลย
เรื่อง
มันจะมืดอีกแล้ว
นะไป นั้นนะพี่โบ๊ทฝากเหล็กด้วยไปพี่ทูไปพาไปนี่หน่อยโน่น
เจอเด็กด้วย
กลับบ้านมา
โน่นโน่น
จะไปเหรอมันจะมืดแล้วนะ
มันมีถ่านอยู่อะพี่
เอาพี่กิ๊ฟ
ไม่ต้องถ่านไม่ต้องแล้วถ่านไม่ต้องเก็บเยอะขนาดนั้น
อุ้ยพี่ผมเป็นคนเอาถ่าน
เดี๋ยวไม่ต้องพอแล้วเรามีเยอะ
เย้ทำเกอร์ได้แล้ว มา
ตอนนี้ border อยู่ที่700คูณ700นะครับพรุ่งนี้เราคงต้อง move เราคงต้อง
1,400 เนี่ย
move บ้านละ
ไอ้คืนนี้ค่อยมุฟได้ไหม
ต้องย้ายบ้านแล้วล่ะ
มันลดลงเรื่อยๆตลอดเวลาเหรอ
ใช่
โอ้เช็คยังไงอ่ะ
เมื่อกี้น้องเคนมันบอกไง
พี่ครับ
ก็ 1,400ไง
อ๋อ
เท่ากับ400คูณ 400อ่ะ
พี่ครับ คาแอปเปิลทองให้หน่อยครับ
แปลว่ามันก็จะเป็นบวก700ลบ200
แอปเปิลทอง
เกยเหมือนนึงแต่ไม่อยากมุกอ่ะ
ผมขุดทองได้เผาทองอยู่แต่ไม่มีแอปเปิลทองกิน มันคืออะไร
จะกินเลยเหรอ
อยู่ในกล่องลับอ่ะ
ในกล่องรับอยู่นี่จ้ะ
กล้องรับอีกแล้ว
เอาจริง เอาจริงๆกินเลยก็ได้แหละแต่ว่าจะที่จะเสียดายตรงนี้ไงไอ้อะไรวะ ไอ้มันจะมีเลือดพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก
เดี๋ยวตอนสู้อ่ะตอนสู้อ่ะ
อ๋อ นั้นเดี๋ยวผมไปหาทองให้พี่นั้นผมขอพกลูกนึงนะ
ดวง หู
พี่ตอนนี้ขาดแคลนแอปเปิลมากเลยอ่ะไม่ใช่ทอง
เออพกไว้ ตัดแอปเปิลไม่ไอยตัดต้นไม้ไม่ได้เลยเนี่ย
เออ
จริงๆ
ไม่
ทำไมวะ
คือหน้าที่ของเราก็คือเปลี่ยนภารกิจครับจากหาเพชรครับไปหาทองดีกว่า
ขึ้น มืดแล้วอะพี่จะออกไปจริงเหรอ
ไม่ต้องออกเลยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าแล้วค่อยตัดมันดีกว่า
ไม่เดี๋ยว
เหล็กเต็มเบย
ตอนนี้ในกล่องมันมีแอปเปิล
มีแต่เหล็กอ่ะพี่เจอแต่เหล็ก
ตั้ง5 อันนี่ใช่ไหม
เหรอ
สายตาเหี่ยว
เราหยิบไปคนละอันน่ะให้แน่ใจว่ามีคนละอันน่ะ
โอเค
มีแล้วกินเลยได้ไหม
มีเก็บไว้เผื่อกินนะครับ
ขวาหนึ่งนะ
นิ้วคุงยังไม่ใส่นิ้วกุ้งยังไม่ใส่กางเกงอีก
เหลือกางเกงอะพี่อย่างเดียวเลย
เนี่ยเหล็กเต็มไปหมดเลย
<laughs> ผมรอมันเผาอยู่
เออแล้วเพชรนี่ตกลงจะเอาที่เหลือไว้ทำอะไรที่ไม่ใช่ pickaxe ที่ไม่ได้ pickaxe อะทำดาบเหรอ
ทำดาบ
จ้าจ้าเราจะได้ฟันเขาแรงๆ
ช้า
หนักๆ ฟันแรงๆฟันให้ดังตับ
ต้องทำแยกแล้วก็ต้องทำแล้วต้องขุด
เออ
obsidian ใช่ไหม
พี่ทูแล้วเดี๋ยวตอน move เราจะ move ไปทางไหน
มูฟก็หา00เพราะกำแพงมันเข้าหา00
พี่ทูครับจะมุกบอกผมนะพี่ทูผมอยู่ใต้ดินอยู่นะ
00 ถึงจะบอกให้ไม่ขุดเรื่องเก่าแต่ผมนึกถึงเรื่องเก่ามากเลย
เต็มกัน
เดี๋ยวไปประหยัดพื้นที่กล่องมัน
นัดมา
นี่รู้เปล่าถ้าเกิดอยากจะท้าคนอื่นมันมีวิธีนะ
00บอ
00เปล่า
โอ้
ลำดับเตรียมไว้เลยแล้วกัน
00 เปล่า
อะไรเขาสี่เขาสาม เฮ้ยผมติดแล้ววะ
เขาเล่นเป่ายิงฉุบกันอยู่
เนี่ย อะไรเจอหน้าเซเว่นนั่นอะ
จริงๆ
ลาวาอยู่ไหนวะ
ทีมเราไม่ชิว
ถ้าพี่ทู00หนุ่มงอนอะไรวะกูทำอะไรผิด
เนี่ยพี่โทผมประหยัดพื้นที่เลยสโตนเรียบร้อยแล้วพี่ รายการค้าเป็นบล็อกก็เรียบร้อยแล้วทั้งหมด
หาลาวาไม่เจออะอยากได้ลาวาเราจะทำ obsidian แล้ว
เฮ้ยผมเจอลาวาผมเจอลาวา
อยากได้ลาวาใช่ไหม อยากได้ลาวาใช่ไหมตามข้าพเจ้ามามีเป็นแถบเลย
ใครวะกูดูมึงอยู่นะ
กูดูมึงอยู่นะ
เฮ้ยผมเจอลาวาแล้วผมเจอลาวาแล้วใครต้องการลาวา
พี่โบ๊ทอยู่หลุมไหน
เดี๋ยวไปหา
อยู่หลุมไหน จะเป็น
เหมือนจะเจอแล้ว
เหมือน ผีจะเข้าหลุมเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวไปหา
พี่ไม่รู้
รออยู่ข้างบน
พี่โบ๊ทอยู่หลุมสุดท้ายปะที่ผมขุดไป
หลุมสุดท้ายแล้วทางลงสุดท้ายอ่ะ เลี้ยวอ่ะ หลุมสุดท้ายมันจะมีทางลงทางนึงอ่ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอ่ย
มันมีขวา
โอเคกี่กิโลพี่
เดินลงไปเถอะ
อยู่ไหนวะ
ถามละเอียดขนาดนั้นเลย บางทีก็เหนื่อยนะ
อยู่ไหนวะ
บางทีนิวก็คิดนะ
แม็กก็คิดนะ
แม็กก็อยู่นะแม็กชื่อ SWAT of Zero TV
บางทีโบก็คิดนะว่าน้องมันถามมากๆอย่างนี้มันก็เหนื่อย
ตกใจอยู่พุ่งมา
เอามายังอยู่ไหนเนี่ย
เจอแล้ว
พี่หาอยู่เนี่ยว่าแกอยู่ไหน แต่เห็นชื่อสองคนแล้วพี่เลยกำลังวิ่งเข้าไป
มันใครมา
สี่แล้ว
ฉัน
พี่โบ๊ทอยู่หลุมไหน
มาทำอะไร
เนี่ยพี่ขึ้นบนบ้านแล้ว
มาเอาลาวา
พี่ขึ้นบนบ้านแล้ว
ไม่มี วันนี้ไม่มี
อ้าว แล้วแก๊งนู้นมันอยู่ไหนเนี่ยไอ้สองชื่อสองคนนั้นอยู่ไหนวะ
นู่นเมื่อกี้เห็นอยู่นู่น
ก็อยู่ใกล้ๆกันนะพี่ไม่
นู่นอ่ะนู่นอ่ะ
โอ้ริวคุงเป็นตัวอะไรเนี่ยทำไมขุดทางแบบนี้เนี่ย ซิกแซกไปซิกแซกมา
แบ็คคูน
ตัวตุ่น
จริงๆนะ
แบ็คคูน เอ้าไหนวะ
จริงเหรอ
ปิดบ้านไม่ให้มีแสงไฟก็ดีนะ
อยู่ไหน
พี่โบ๊ทมาด้านล่างหน่อย
โอเค
อยู่ไหนวะ
อยู่ตรงกลางดิอยู่ตรงกลางแล้วนี่
ทำไมเหรอ
พี่โบ๊ทลงมาด้านล่างหน่อย
ยืนมองตูด
ลงมาแล้วเอ็งอยู่ไหนอะไม่
พี่นกเล่นจะแดน
ได้ทางนั้นขึ้นมาสิ
ว่าแล้ว
อยู่ไหนวะ
พี่ชูออกมาก่อนดิพี่
อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เจอพี่
ไอ้นิวกุ้งมึงยังไม่ใส่กางเกงอีกเลย
เออ
เด็กไม่ได้
เหล็กบานเลยไม่ใส่กางเกง ผมเจอทองอีก5
หาเด็กไม่
โป้
ชิ้นครับ
เจอ
อยู่นั่นแหละจับตุ๋ยแม่ง
เอ้ยใจเย็น
เออ
เออ
ไปไหนเร็ว
ฮะเอ้ยไม่ใช่ผมคนที่จะขุด obsidian ด้านหลังพี่
มานี่ ไปเอาลาวา เอาลาวาไม่เหรอมาดิ
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ไม่ พี่ฝากตักไว้ผมด้วยผมจะไปคาบกางเกงก่อนเดี๋ยวโดนด่า
นำไปเลย
จิ้ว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 
ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ยนิวคุงโนหลง
กระแทกหัว
พาขึ้นก็ได้
ไม่ใส่กางเกงก็ผิด
พี่ทูก็แต่ว่าพี่ทูกำลังขุดอยู่ครับแล้วตบพี่ทูปึ๊ก พี่ทูตกลาวาตาย กูได้คิวหนึ่งคนแล้ว
คิวทีมตัวเองไอ้ขำ
ทีม damage
เอาผิดทาง
ทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อขอบคุณครับผมทางนี้เหรอ
ไม่ใช่วะ
มีทาง ที่ผมขุดอยู่ทางหนึ่งอะตรงไหนวะ
อ่ะฮะอ่ะ
มีรูกลางอะมันมีรูกลางอะพี่
นี่ อันนี้
มีรูกลาง
นิวคุงจำทางได้หมดแล้วเนี่ย
นี่อ่ะพี่ดูนี่เลย
ขาวๆ เนี่ยตัวขาวจำได้
พี่ทูครับ
โอเคที่เหลือเรากลับได้แล้วค่ะ
เอ็นชานานูพี่
โอเคโอเค
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ทูนี่ครับ
ทู
หลงอะ
ขุดเยอะไป
ว่า ในเรื่องของการเอ็นชานะพี่
พี่ทูไปไหนอ่ะ
พี่หาแกไม่เจอ
ไม่พี่ทูอยู่ที่เรื่องวันที่เรื่องวัน นี่มาแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่
เจอแล้ว
เดี๋ยวผมปักทอสก่อนกลัว
คือ พี่ทูผมว่าในเรื่องของการเอ็นชานะพี่
แมงทรงแมงสาบมาก
เอ็นชาน
ว่า ธนูเอ็นฟินิ
ฮะ
ก็บอกพระแม่สวัสดี
ฮะ
ก็เห็นพี่กิฟเล็กเขาพิมพ์อยู่อะ
เอออย่าพึ่ง
<laughs> รู้สึกเหมือนอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
เฮ้ยเหมือนมันเห็นพี่แล้วพี่ไม่เห็นนะ
โดนหลอกหรือเปล่า
พี่กิฟย่อพี่กิฟย่อพี่กิฟย่
ใจเย็นๆ
อย่อออกมาย่อเข้าบ้านมาพี่กิฟย่อกลับบ้านมา
พี่กิฟเดี๋ยวผมไปรับพี่
เฮ้ยพี่อยู่ใต้เหมืองนะเนี่ย
ไม่ใคร
นี่เดี๋ยวผมไปรับเลยผมถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราแกล้งเขาสักคนไหมบอกว่าเฮ้ยเราเจอคนนึงแล้วว่าชื่อนี้เอาพี่พร้อมกันพร้อมกัน
พี่กิฟนี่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 
เอา
เอาสักคนไหมให้มันกลัวระวังหลังไว้นะ
อ้าวพี่กิฟหาย
พี่พยายามขึ้นข้างบนแล้วเนี่ย
ระวังตูดไว้นะ
ระวังตูดไปนะ
อ่ะขึ้นบน
โอ้ย กลัว
พี่โดนหลอกหรือเปล่า
ผีอะ
ก็จะแกล้งพี่
เดี๋ยวหลบดูก่อนอ่านดีๆดิ
พี่กิฟทำเนี่ยหลอกมาหลอกกลับไม่โกง100% อ่ะ
มันก็ไม่มีชื่อใครอยู่แถวนี้
เฮ้ย
skeleton ตกใจว่าทีมคนอื่นมา
พี่ชู
เวลพุ่งครับเวลพุ่งเจอ redstone เตรียม
เฮ้ย
ว้าว obsidian
เรื่องคุงอยู่สีชมพูและสีแดงคือเรามีเราอยู่5 คนเขาบอกว่าเจอสีแดงผมคิดหนักแล้ว
ใช่ โอ้ มาสีแดงรู้เปล่าสีแดงแดงฤทธิ์อ่ะรู้จักไหม
พี่กิฟขึ้นบนก่อนไหมพี่เพื่อความปลอดภัย
โหทอง
อะไรเมื่อกี้ฟิวี่คุงบอกเห็นใครชื่อแดงๆเห็นไกลๆ
ใช่เห็นใครชื่อแดงๆแล้วก็หนีไปแล้ว
หนีไปแล้วหนีไปแล้วพูดเหมือนตอนที่พี่วิ่งหนีเลย
โอ้
พี่กิฟขึ้นก่อนไหม ขึ้นก่อนไหม
ขึ้นแล้วเนี่ย เดินขึ้นแบบ
เฮ้ยเรานักเลงแชทครับ
มันเช้ายังไง
กูดังแล้ว
มีใครได้ diamond เพิ่มอีกนาดิมิตคง
กูดังแล้ว What the fuck
น่าจะลงมอดภาษาไม่ลอยวะผมลงยังลงภาษาสละมันลอย
ทองอีกแล้ว
ออกไปลงมา
อ๋อ
ออกไปลงแป๊บ
มีคนบอกวอเลยด้วยโอ้โห
ไม่ก็ไม่มีใครพี่ทูอยู่ไหนอะ
พี่ได้ลงมาตรง Abandon My Sharp เดี๋ยวขึ้นแล้ว
ไปด้วยกันดีกว่าไหมรู้สึกว่าเหมือนทีมนั้นจะปั่นป่วนผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ปล่อยให้เขาป่วนไป
<laughs> เดี๋ยวถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาพี่
เดี๋ยวตอนเช้าเราขึ้นข้างบนกัน งั้นทุกคนเตรียมขึ้นดีกว่า
ขึ้นมาแล้ว แล้วเราควรจะเก็บไอ้พวกคบเพลิงไปไหม
มึงเก็บก็ได้ ไป
ชั่วระวาไปทำไมเยอะแยะ
เอาพี่ทำ obsidian เฉยๆ4อันไปทำโต๊ะ enchant
เอาไว้วางตัวเองเอาไว้วางแต่ตัวเอง
โอ้ย ผมคิดว่าพี่จะทำไอ้ อะไรนะ
แกไม่ถูกเรียบร้อยสำเร็จ
ไอ้ อุ้ยเสียงซอมบี้
ปั่นป่วน
ทีนั้นเขาปั่นป่วนเราอะ
เสียงซอมบี้พี่ก็ได้ยินเหมือนกันเนี่ยแสดงว่าเราอยู่ใกล้กัน
อ๋อ ใจตรงกันพี่ทำใจ
เราอยู่ใกล้กัน ผิดเรื่อง ไม่เลยมาไดมอนด์ไปเด้อ เรียบร้อยแล้วเปล่าไม่ไปดี
โบ๊ท
โอ้ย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 
โอ้ยโดนตี
อะไรอะไร
เจ็บเลยแม่งเลย
เสียใช่ไหม
โดนอะไร
อ่ะ
เดี๋ยวสิ
ตี
กินแอปเปิลทองก่อนเลย
ผมมีพี่ผมเอามา
โบ๊ทเป็นไรโดนอะไรตีมาเหรอ
นี่คือการที่พี่ทูป้อนแอปเปิลทองให้ลูกทีม
มากูกินเองกูกินเองกูกินเอง
อุ้ย
จิ้มกันเลยจิ้มกันเลย
ปะขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนดีกว่า
เอาเหรอ
พี่ทูทองพี่ทูเอาทองก่อน
อ่ะขุด
กำลังนึกกินอยู่นิดนึง
โหพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไป
เดี๋ยวก่อน
นิ้วคุ้งกดแถบดูเรื่องงูเลย
คือแบบเมื่อกี้เกือบตกอ่ะ
สาม
ปะขึ้น
แล้วสามดอกครับ
เออ
เลยกันอยู่ไหน
ไอเขียวไหวไหมเนี่ย
จริงๆมีรางรถไฟก็ดีนะ
ขึ้นทางไหนวะ
อาจจะ
ทำไมรู้สึกรอบนี้
พี่โจ
ทางนี้
คือ ลงทาง
อ้าวพี่ขวัญเลื่อนรถอ้าว start the game เลื่อนรถ
เอา
อ้าว start the game เลื่อนรถอีกแล้ว
เอา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาหมดหลอด
โอ้โหตายมึงตาย
หมดหลอด มึงตาย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ตายตายไม่
อะไร
จะแช่งอะไรกันนักหนาวะ
ตายวะ
ใครจะตายดัตเกม
สตาร์ทเกม
start the game เกมเมื่อกี้ความรถ
โอ้โหไอ้แม็กเลื่อนรถด้วยโอ้โหแม็กฉันตื่นตาตะกรานตานะ
ตอนนี้มืดยังสว่างใช่ไหม
ทำไมไม่ตาย
สว่างแล้วฮะ
ขอไปขุด
ทำไมเลือดไม่ generate ทำไมเลือด
ดินหน่อยนะ
generate ช้าจังเร็วๆสิ
เลือดมัน generate แค่นั้นแหละมัน generate แค่ 2
I see you
เห็นใครเดี๋ยวจะช่วย spoil บดเร็ว
พี่นิวใจเย็นนะเดี๋ยวทีมอื่นมาเดี๋ยวผมสแกนให้พี่จะคุณเลยคุณเลยสแกน
กำลังขึ้นพี่กำลังขึ้น จริงๆได้ทองมาทั้งหมด12อันพอทำแอปเปิลทองอยู่แล้วพี่
เฮ้ยมีคนมานั่นมัน two factor ฆ่ามันไม่ใช่
โอ้โหมีดาบเพชรกันแล้วผมยังไม่มีดาบเพชรเลย
นะใครนะ
พี่ก็พาหมดแล้วเพชรอยู่กับผม4
ไม่ มีเหมือนกัน
เม็ดอะ
เอามาซื้อดี
มาแบ่งให้กู2 เม็ดสิ
ก็ครบกันเลยเนี่ย ครบเลยอย่าเลิกนะไม่ใช่ขอโทษผิดเรื่อง
จริงๆนะมัน
เอาแล้วก็
ไปดูโอเคครับพี่
บ ดเอาไป2 เม็ด
โอ้ย2 เม็ดเท่าไหร่พี่เดี๋ยว
2 เม็ด 2 เม็ดบาท
ต้ องระวังนะพี่เดี๋ยวตำรวจดักอยู่ข้างหน้านะครับต้องระวังนะ
ไม่ใช่ยาบ้า ป้าเช้าแล้วใช่ไหมไปกันดีกว่า ครับดาบเพชร
อ้าว
หมด part พอดีเลยเห็น
หมดพอดีครับ
อ้าว
เปล่า เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะครับทุกคน
คราวหน้าครับผมบ๊ายบาย see you again เจอป่า
บ๊ายบา ย